ผมซื้อสูตร7อยู่ข้างล่างนั่นมั้งนั่นน่ะ
The shadow thickens.
เฮ้ยมันเอา airdrop อยู่ป้ามันเอา airdrop อยู่ นี่ผมยิงปืนใส่มันคนละตัว
เอาเลยป่ะเอาป่ะ โดดขึ้นมาตัวเดียวเอง
เดี๋ยวมันมีสองตัว เอาอยู่ตรงไหนไปเอามันอยู่ตรงข้างล่างเหรอ
วงก็ต้องบีบมัน
มันไม่ขึ้นมาหาเราอะดูดิ มันก็อยู่ข้างล่างบ้านแล้วรอเราอะ เอาดิป้าวงอยู่กับเราเนี่ยป้า
And the blood will flow once more.
ไปไหนแล้ว
มาข้างบน
They found me! Now the fun begins. Gaze upon my enemy. Huh?
โอ้ยมันอันนี้ผมไว้ป๋า
Things are getting spicy.
ไม่กล้าขึ้นมาอันตีมันหมดป๋าลงไปเลยไหม อันตีเราได้นะเมื่อกี้อันตีผมได้นะ หรือป๋าต้องเปิดอันตีให้มันงงอยู่ข้างบนนี่มันโดนป่ะเปิดตีข้างบนนี่มันโดนป่ะ
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลย
The shadow spreads.
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างนี่แหละ โหเล่นกันยากมากอะ เอาปั๊มยาสู้กันไป ปั๊มยาอย่างเดียวนะป๋าไม่ต้องปั๊มก่อนนะ เห็นมันปะ เออปั๊มยาอย่างเดียวไม่ต้องปั๊มเกาะ ชาร์จดิ้น
<coughs> อติในของเย่มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
หมดแล้ว
น่าลงไปบวกว่ะ เราไงกันดี
ไม่เราปั๊มยาอย่างเดียวเลยไม่ต้องบวกอะ เราอยู่ตรงกลางไว้เนี่ยเราอยู่ข้างบนเราได้เปรียบอยู่นะ วงแรงมากเลยนะ โอ้โหมันอันติตลอดเลยอะ
Like new.
เฮ้ยมันอยู่กลางวงหรือเปล่าวะป๋า เฮ้ยเรานี่หว่าอยู่กลางใช่ป่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
And you thought I was just a pretty face. Come and join the bloodshed already! Do I need to beg? Huh?
ตาย ตายตายตายหมดป๋า
You're done. Standing in a field of corpses.
ฮ่า
อ่อน
ปืนปืนปืน
อ่อน อ่อนเจอพี่เข้าไปดิน้อง
All I ever dreamed of.
<coughs> โอ้วงโคตรแคบเลย
ยอด
<coughs> อะไรอ่ะ
อ่อนไงป๋า
โอ้
อย่างเงี้ย
ได้แชมป์อะไรอ่ะ
ธรรมดาคนเก่งฝีมือ
โอ้
เฮ้ยดูดิค่าสูสีกันหมดเลยป๋าดูดิ
เหี้ย
สมเนื้อสมน้ำสมเนื้อมากอะ
เท่ากันอ่ะ เออ
<laughs> เฮ้ยเรา damage เยอะกว่า
19เองเหรอบ้า ผมได้19เอง
ผมได้20มันก็ไม่ต่างกัน